กบ Horned frog Horned frog
อันนี้ซานได้มาแล้วใช่ไหม
Horned frog ตั้งชื่อให้มัน ชื่ออะไรล่ะป๋า
ชื่ออะไรดีอะ
ให้มันชื่ออะไรดีครับ
ป๋าตั้งเองเถอะ
ฟานนึกไม่ออกเลยอะ
อืมชื่อ
ชื่อ ชื่ออะไรดี
ชื่อ
ในเรื่องซูเปอร์ทาร์กนอกจากทอมมีตัวมีชื่ออะไรอีก มีทอมเจ้ารถลากแล้วมีอะไรอีก
ชื่อไมโลไหม เอาไหม โอเค
ชื่อนมไมโล
โอเค ชื่อเจ้าไมโลโอเคไหม โอเคนะ อันนี้เป็นบ้านใหม่ของมัน อันนี้กล่องอันนี้เป็นบ้านใหม่ของมัน เตรียมไว้ให้มันแล้ว เราเจาะรูไว้แล้วใช่ไหม นี่เราเจาะรูไว้ด้านบนแล้วก็ด้านข้าง
ทำไมอ่ะ
ก็มันจะได้มีอากาศหายใจ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากการเทน้ำลงไปก่อน เดี๋ยวมีมาช่วยเทน้ำหน่อย
มีห้ามเยอะ
โอเคครับ
นิดเดียว
เทใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เออ เทนิดนิดเดียว
เนี่ย
อีกอีกอีกเทอีก น้ำเราก็ใช้ในน้ำกิน โอเค พอคราวนี้ซานวางฟองน้ำลงไปซิว่ามันสูงเท่าไหร่ อาซานลองวางฟองน้ำลงไป
ตรงนี้มันไม่พอ ตรงนี้มันไม่มี
นะเทอีกหน่อยเทอีกหน่อยเออ
อีกเหรอ
อีกนิดนึง อีกอีกอีก
ให้มันล้นเลยเหรอ
เออให้มันท่วมเนาะอ่ะพอโอเค อ่ะซานวางฟองน้ำลงไป
ตืด
อ๋อมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ต้องมีทั้งบกทั้งน้ำให้
ใช่ ก็มันก็จะเลือกว่ามันจะชอบอยู่ในน้ำหรือบนบก ไอตอนที่เราอันเนี้ยเป็นเป็นกรงแบบ เริ่มต้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวซานอธิบายก่อน คือเราจะเปลี่ยนน้ำทุกวันเลย เราก็เลยแบบเลือกที่จะใช้กรงลักษณะนี้
อืม
เออก็คือมันจะเปลี่ยนน้ำง่าย แต่บางคนเขาก็ใช้ขุยมะพร้าวตามที่เราดูใน
อืม
YouTube มา
อืม
เออแต่บางแต่ช่องหนึ่งที่เราดูอ่ะเขาบอกว่าแรกๆอ่ะตัวเล็กๆก็เลี้ยงแบบเนี้ยจะง่ายกว่าเพราะเราจะเปลี่ยนน้ำบ่อย
อ๋อ
เอออ่ะคราวนี้ซานก็เอากบใส่เข้าไปในกล่องได้เลย
Yes.
มันจะกระโดดหนีไหม
ก็ต้องระวังนะ
ซันครับมีช่วยไหม
ไม่ต้อง
แล้วมันจะกระโดดได้ไหม
กระโดดได้สิ
เฮ้ยน้องซันจะจับเหรอ
ไม่ใช่จะจับ
ว้ายน้องซันอย่าพึ่ง
ไม่จับให้หน่อย
นี่ไง
บนน้ำดีกว่า
โอเค
ดู
อ่าน้องเซนมาดูน้องเซนมาดู
เรียบร้อย ตอนนี้เจ้าไมโลก็อยู่ในกล่องแล้วนะครับ
ติงติง
ติ๊งติงเลย
กิ๊ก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 
โอเค
โอเค
ชอบไหม
อยากกดกระดิ่ง
อะไรนะ
อยากกดกระดิ่ง
ทำยังไงอะ
ถ้าไม่สนุกก็กดกระดิ่ง
อ๋อเหรอ
ถ้าสนุกสิ
ถ้าสนุกก็กดกระดิ่งไว้ใช่ไหม
อืม
ถ้าสนุกก็กดกระดิ่ง
โอเค อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย